สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จัก ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการเรียนนะคะ ก็จะมีโครงสร้างหลักสูตรนะคะ แผนการเรียน ตารางเรียน แล้วก็ปฏิทินวิชาการค่ะ ทำความรู้จักโครงสร้างหลักสูตรกันนะคะ ว่าทำไมต้องดูโครงสร้างหลักสูตรนะคะ เพื่อให้รู้ว่าโครงสร้างหลักสูตรที่เราเรียนเนี่ยค่ะ สาขาที่เราเรียนเนี่ยค่ะว่าประกอบไปด้วยรายวิชาอะไรบ้างนะคะ กี่หน่วยกิตค่ะ และเพื่อให้จัดแผนการเรียนได้นะคะ หากไม่สามารถเรียนตามแผนการเรียนได้ค่ะ โครงสร้างหลักสูตรนะคะ ประกอบไปด้วย สาม หมวดวิชาด้วยกันนะคะ หนึ่ง หมวดวิชาศึกษาทั่วไปค่ะ สอง หมวดวิชาเฉพาะค่ะ และ สาม หมวดวิชาเลือกเสรีค่ะ อย่างโครงสร้างหลักสูตรนะคะ ก็จะมีชื่อหลักสูตรนะคะ สาขาวิชานะคะที่เราเรียน ชื่อปริญญาตรีค่ะ และนะคะเรามาดูจำนวนนะคะหน่วยกิตที่เราเรียนของแต่ละสาขาวิชานะคะจำนวนหน่วยกิตนะคะจะไม่เท่ากันนะคะ แตกต่างกันออกไปแล้วแต่ว่าสาขาที่เราเรียนเนี่ยค่ะคือสาขาอะไรนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะเอามาจากคู่มือแผนการเรียนของนักศึกษานะคะที่แจกให้ไปนะคะ น้องๆไปเปิดดูได้นะคะว่าสาขาที่เราเรียนเนี่ยค่ะประกอบไปด้วยรายวิชาหน่วยกิตจำนวนเท่าไหร่นะคะ ลำดับต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างแผนการเรียนนะคะของ แต่ละสาขาวิชาแต่ละภาคเรียนนะคะ อันนี้แผนการเรียนนี้มหาวิทยาลัยนะคะได้จัดมาให้แล้วนะคะ ตามโครงสร้างหลักสูตรของแต่ละสาขาวิชานะคะ ประกอบไปด้วยรายวิชาที่อยู่ในโครงสร้างของแต่ละหลักสูตร อันนี้รายวิชาจะไม่เหมือนกันนะคะ ต้องไปดูสาขา ว่านักศึกษาค่ะเรียนสาขาอะไรนะคะ แล้วก็แต่ละเทอมนะคะ มีรายวิชาอะไรบ้างที่เราจะต้องเรียนนะคะ ตลอด จนจบปีการศึกษาตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ค่ะ ก็จะแยกเป็นปีหนึ่งเทอมหนึ่งนะคะ เรียนวิชาอะไรบ้าง ปีหนึ่งเทอมสองเรียนวิชาอะไรบ้างนะคะ ทีนี้นะคะจะพาไปดูว่าโครงสร้างหลักสูตรของนักศึกษาค่ะ สามารถดูได้จากที่ไหนได้บ้างนะคะ เริ่มต้นก็คือเข้าเว็บไซต์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็เลือกสำหรับนักศึกษานะคะ เราจะจัดหมวดมาให้แล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ระบบทะเบียนและวัดผลนะคะ จากนั้นนะคะนักศึกษาใส่รหัสประจำตัวก็คือรหัสนักศึกษานะคะเข้าไปของแต่ละบุคคลนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ รหัสของใครของมันเนาะเวลาเข้าระบบนะคะ แล้วก็มีรหัสผ่านเข้าไปค่ะ อันนี้ต้องเข้าของใครของมันนะคะ แล้วก็ใส่เสร็จแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบค่ะ จากนั้นเราก็จะเข้าไปดูนะคะว่าโครงสร้างหลักสูตรนะคะ เราสามารถดูได้จากตรงไหนนะคะ ในระบบทะเบียนและวัดผลของนักศึกษานะคะ คลิกเข้าไปตรงแผนการศึกษาค่ะ โครงสร้างหลักสูตรที่เรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของโครงสร้างหลักสูตรที่เราจะต้องเรียนของแต่ละสาขาวิชานะคะ แตกต่างกันนะ ต้องดูของใครของมันนะคะ ก็จะแยกเป็นกลุ่มเป็นหมวดวิชาให้นะคะ แล้วก็มีรายวิชานะคะ ขึ้นโชว์ว่าเราจะต้องเรียนรายวิชาอะไรบ้างนะคะ ไอ้วงเล็บสีแดงๆนี้นะคะ จะเป็นเกรดนะคะ ที่เราเรียนมาแต่นี้ยังไม่ได้เรียนนะคะ ก็จะยังไม่มีเกรดนะคะ เราก็เลื่อนไปดูว่าตลอดจนจบหลักสูตรที่เราจะจบได้รับปริญญาตรีนะคะ เราต้องเรียนกี่หน่วยกิตวิชาอะไรบ้างนะคะ มีให้เลือกหลายเมนูนะคะจะตรวจสอบผลการเรียนว่าเราเรียนไปแล้ว กี่หน่วยกิตนะคะ ในแต่ละหมวดนะคะ แล้วยังเหลืออีกกี่หน่วยกิตนะคะ ที่เราจะต้องเรียนนะคะ เราจะได้วางแผนได้ถูกว่า เราจะต้องเพิ่มรายวิชาอะไรเข้าไป หรือเราจะต้องเรียนรายวิชาอะไรนะคะ ในเทอมต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดนะคะว่ารายวิชาที่เราเรียนไปแล้วนะคะ มีอะไรบ้างได้เกรดเท่าไหร่ ภาคการศึกษาไหนนะคะ อันนี้ตรวจสอบ ผลการเรียนนะคะ ตอนที่ครบหลักสูตรว่าเราครบแล้วหรือยังนะคะ ก็ เป็นประเภทเดียวกัน ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาตรวจสอบตารางเรียนตารางสอบกันนะคะ ในระบบทะเบียนและวัดผลของนักศึกษานะคะ ว่าตารางเรียนเราเทอมนี้เราต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ กดเข้าไปตรงที่แผนการเรียนค่ะ ก็ เลือกตารางเรียนนะคะ ทีนี้เราก็เลือกปีการศึกษาภาคการศึกษาที่เราจะดูข้อมูลนะคะหนึ่งทับห้าเราก็เลือกนะคะมันก็จะปรากฏรหัสวิชา ชื่อวิชานะคะจำนวนหน่วยกิต section วันที่เรียน เวลาเรียน ห้องเรียน อาจารย์ผู้สอน และเบอร์โทรอาจารย์นะคะ ให้นักศึกษาไว้โทรหาอาจารย์เผื่อว่าจะอย่าอาจจะยังไม่รู้จักอาจารย์นะคะ เข้ามาใหม่ปีหนึ่งนะคะ ว่าอาจารย์คนไหน ยังไงนะคะ สามารถโทรไปติดต่ออาจารย์ได้นะคะ แล้วก็ห้องเรียนนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนเนี่ยนักศึกษามาใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะคะ แต่ในลำดับต่อไปจะพาไปดูผังการ ผังห้องเรียนนะคะว่าดูยังไงนะคะต่อไปนะคะเรามาดูตารางสอบ ตารางสอบก็ เหมือนตารางเรียนนะคะ ก็เลือกปีการศึกษาที่เราจะดูนะคะ ก็จะมีรหัสวิชานะคะ ชื่อวิชาวันที่สอบก็เวลาสอบนะคะ ส่วนห้องสอบนี่จะบอกทีหลังนะคะ เราเข้าไปตรวจสอบทีหลังเมื่อใกล้สอบแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูแผนผังอาคารเรียนนะคะ ว่าเราดูได้จากตรงไหนนะคะ คือเข้าเว็บไซต์มหาวิทยาลัยนะคะสำหรับนักศึกษาแล้วก็เลื่อนลงไปนะคะ ตรงแผนผังอาคารเรียนนะคะ ก็จะปรากฏแผนผังอาคารเรียนของมหาวิทยาลัยขึ้นมาให้ดูนะคะ ก็ เลขกำกับอาคารเนี่ยก็จะแบ่งเป็น อาคารเรียน ชั้นแล้วก็ห้องเรียนนะคะ สมมตินะคะว่าเราเรียนที่ ห้อง หนึ่งสี่ห้าศูนย์สอง นะคะ หนึ่งสี่ ก็หมายถึงเลข ตึกนะคะ เลขอาคารเรียนนะคะ ทีนี้เราจะไปดูชื่อนะคะว่า ตึก สิบสี่ เนี่ยชื่อว่าอย่างไรนะคะ ห้า ก็จะเป็นชั้นที่ห้าของตึก สิบสี่ นะคะ สอง ก็จะเป็นห้องที่สองนะคะของชั้นห้านะคะ ก็จะรวมกันเป็น หนึ่งสี่ห้าศูนย์สอง ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูปฏิทินวิชาการกันค่ะ ก็อยู่ในหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรงสำหรับนักศึกษานะคะ แล้วก็ ปฏิทินวิชาการนะคะ เลือกเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นปฏิทินวิชาการของแต่ละสาขาวิชานะคะ ถ้าเป็นครุศาสตร์หรือการค้าสมัยใหม่นะคะ ก็จะแยกออกต่างหากนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสาขาอื่นก็จะอยู่ในภาคปกติหรือกสพชนะคะ รวมกันทีนี้เราก็เลือกภาคการศึกษาที่เราต้องการดูข้อมูลปฏิทินวิชาการนะคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ ก็จะปรากฏนะคะ ปฏิทินวิชาการนะคะ ปฏิทินวิชาการนะคะ ไว้สำหรับดูกำหนดการนะคะว่าช่วงเวลาไหนเราต้องทำอะไรนะคะ เกี่ยวกับวิชาการ เช่น เปิดภาคเรียนวันไหนนะคะ การยื่นคำร้องขอเปิดรายวิชาเรียนเป็นกรณีพิเศษนะคะสำหรับนักศึกษาที่ติด E หรือ เพิ่มถอนหรือยกเว้นรายวิชาเทียบโอนผลการเรียนมานะคะ ก็ช่วงเวลาที่เพิ่มถอนรายวิชานะคะ การสอบปลายภาคนะคะ การชำระค่าลงทะเบียนเรียนนะคะ แล้วก็การปิดภาคเรียนนะคะ รายละเอียดต่างๆนักศึกษาไปอ่านได้นะคะ เพราะว่า จะมีค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรช่วงเวลาไหนนะคะ ในปฏิทินวิชาการเราสามารถไปดูได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับการเรียนนะคะสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ค่ะ